อืมน้องนางน้อยบ่
โดย
สบายดีป่ะลุงแหน่วะ
ว่าดี
เอ อลูกของเอื้อย
อ่า โดย
เอื้อยเจ้าน่ะบ่
โดยเอ้ยกับผู้เฒ่านี่
อืม เออเป็นสาวแล้วเนาะของเช้านี่ไอ้ละโบบ่บุญให้ทางอาจารย์ลาวเอาเงินไปให้เมียเจ้าเด้อ
โดย
200,000
โดย
แต่ว่าอ่าเมียเจ้าน่ะบ่อยู่
โดย
แล้วอาจารย์ลาวน่ะฝากนำเปาแหล่
โดย
เด้อ200,000เด้อ
โดย
หาเงินจากแม่ทวันรัตน์เพิ่นเอาให้
โดยขับใจละลายเด้
อืม โดย
อแม่แม่สุดใสบาลำโบเด้อตัวนี้ต่อไปให้ลำให้รวย
นะ โดย
ให้ยืนให้ยาว
โดย
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความใครอย่าให้มี นอนให้ได้เงินหมื่น
นะ
ตื่นให้ได้เงินแสนสาธุ
โดยถึงมื้อส่งเรือเนาะวานนี่เนาะ
โอ้เมื่อวานนี้นำโบอยากอยากไป
สิมาเมื่อวานก็บ่มีรถ
นำ
อ่า
อยากเบิ่งนำบ่มีไปเบิ่งแม่วิโอ้ยมีแต่เมียโทรนะนะ
อืม
เมื่อเช้านี่ก็เมียโทรว่ากันว่าอยู่ห้องนี่ขอนำอายนำน้องเลยให้เจ้าเมื่อเมื่อ เมื่อมามาเฮ็ดเวียกซื้อข้าวกินก่อนลงมา
อืม
เมื่อบอกเขาว่าอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าเอามาเบิ่งอาทิตย์นี้ก่อนเขา
แม่บอกนะ อืม
เมียโทรมาเขาว่ายังยังถามบาบุญก่อน
อืม
ได้สองมือ
ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนั่นแหละฟังเบิ่งคันผลกดเลือดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้ามันขึ้นโอเคก็สิได้พากันกลับเนาะ
เลย
เมื่อหากันมาบำรุงหยังอืมเปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ยน้องป่างองกำลังสะลึมสะลืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาฮอดจักโมงบ่ฮู้อย่างเดียวอ่าเดินทางมากับไผไผแล้วน่ะ
แอะน้อย
ฮะ
ร้าน
หลาน
หลาน
โดย
อืมมากับหลาน
ร้านอู้ร้าน
อืม
ไปคนเดียวปางองอีกแล้วเลย
อาๆทางงอกนี่มานี่เรียบร้อยเนาะ
โอ้เรียบร้อยเลยไปทางอื่นเลย
อืม
จะไปทางใดละบางเทื่อก็ฮอดเวียงเลยละเวียงจันทน์พุ่น
อืม อืมน้องนางน้อยบ่
โดย
สบายดีป่ะลุงแหน่วะ
ว่าดี
เออลูกของเอื้อย
อ่า โดย
เอื้อยเจ้าน่ะบ่
โดยเอ้ยกับผู้เฒ่านี่
อืม เออเป็นสาวแล้วเนาะเจ้าก็ได้
โดย
อืมเป็นจั่งใดเดินทางมาจักชั่วโมง
นั่นน่ะ
มาออกมาแต่บ้านจักโมงล่ะ
แปดโมง
อืม
สิบสองโมง
อืม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่ห้าชั่วโมงเนาะ <laughs> ร้อนบ่ร้อนแน่เนาะ
จ้า
อืม
เออจ้าเยอะ
กินข้าวเก่งเนาะ
เก่งกินข้าว
อืม
ข้าวเมื่อเช้านี่ท่านว่าให้ชื่อข้าวเปียกให้ชื่อชาวพันธุ์นั้นหมดเลย
อืม อืม
กินอุ้ย
อืม
ยอมเลยกินท่านว่าว่าเก่ง
อืม
กินมาลำปนอีกเอาชื่ออีกสองหน่วยยังหน่วยเดียวหมดหน่วยหนึ่ง
อืม
อะไรยังมือตัว
อ้าวใช่ของละใช่อะไรเออ
ขาเริ่มเซาแล้วเนาะข้างอะเนาะ
โดยเช้าค่ะ
อืม
ยังเปลี่ยนอีกเราฐานะเราเนี่ยเปลี่ยนในเพิ่งผ่อนอยู่ไหม
อืม
มือหนึ่งมีแต่สี่หาเทือเปลี่ยนพุ่นละ
อืม
เนี่ยถ้าเบาในธรรมดา
อืม
ถ้าหนักนี่เนี่ยตลอดเลย
อืม
เพียงผ่อนเขาจี้เอานะเพียงผ่อนนะ
อืม
จี้ทิมเลย
อืม
อะ
หายลงหายลงพี่น้องเอ้ยกินข้าวเก่งอะลิ
เออจ้าละจ้าจ้าเออจ้าไปใช่เยอะใช่กับตังเนาะ
เป็นได้เจ้าเนาะเอื้อยไปบอกบ่จังมานี่บ่อยากมาแม่นบ่
ไปบอกสองเทื่อ
อาบ่อยากมาเนาะ
วานก็ไปไม่ได้รับ
บ่ได้รถเมื่อวานนี้
ไปบอกมื้อซืน
อืม
มา
นี้แล้วก็วานนี้ก็บ่มีรถก็บ่มี
มา
อืม
เออ
ใครดอกอันน่ะหลานเพิ่นมานำพี่น้องเอ้ย
เออ
สิรู้ความอยู่ถ้าว่าเลามาผู้เดียวนี่ย้านเปิดขึ้นเวียงคือบาลำโบว่าจักเนาะ
บ่บ่ก็โอ้ยบ่กล้าแล้วมาลงผู้เดียว
อืม
บ่จัก
อืม
คันว่าช่องช้ำเทื่อมาอยู่นี่เออฮู้จักอยู่
บอกเพิ่นแหล้วว่าไปสวรรค์แล้วก็แล้ว
เอ้ยโอ้ยบ่จัก
เพิ่นก็บ่ส่งไปเวียงดอก
บางเทื่อก็เขาไปเลยบ่รู้จักแล้วว่า
อืม อืม
บางเทื่อบ่กล้าแล้ว
อืม
ฉันเขาตัวเขาไล่เขาตัว
อืม
เขาว่า
เขาบ่ตั๋วดอก ตั๋วไปไกลแล้วเราบ่มีเงินให้คือเก่า
<laughs>
อ่าย้านแต่เขาบ่ส่งฮอดที่แล้วบ่มีเงินให้เขา
เลยอ่ะจ้ะ
อืม
เออจ้ะเนี่ยเออ
อืม <coughs> จักหน่อยไปหาซื้อน้ำส้มน้ำหยังมาไว้กิน
เลย
ทางบ้านเราบอกยังบ่ได้กินบ่
ยังบ่ทันกิน
น้องน้องนางน้อยเด้ยังคือกันปะงองกินแล้ว
เราทาปลางองนี่นะเราทาละ
อืม
กินกินนำกันเลย
อืมจักหน่อยออกซื้อหาข้าวหาน้ำมาให้เพิ่นกินนำกันพี่น้องเอ้ยป้อนข้าวแม่น้องวิเพิ่นก่อนเนาะฮอดเวลากินแล้ว
นะ
อืม
นั่นล่ะจ้ะเออ
ว่าสิบ่ได้พ้อกันยังพ้อกันอีกเนาะมีบ่พ้นเจ้าอืม เฮ็ดหยังอยู่เรือนบ่ได้ไปรับจ้างบ่เออวังเช้านี่เห็นอาจารย์ลาวไปหาอยู่บ่
อือฮึเอาเฮือน
อืม บ่มีคนไปหาบ่วังเช้านี่
ไปหาหน่อไม้
แสดงว่าเราออกมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะวังเช้านี่ไอ้ละโบ้บ่บุญให้ทางอาจารย์ลาวเอาเงินไปให้เมียเจ้าเด้อ
โดย
200,000
โดย
แต่ว่าอ่าเมียเจ้าน่ะบ่อยู่
โดย
แล้วอาจารย์ลาวน่ะฝากนำเบาแหล่
โดย
เด้อ200,000เด้อ
โดย
หาเงินจากแม่ทวันรัตน์เพิ่นเอาให้
โดยขอบใจหลายเด้
อืม โดย
อแม่แม่สุดใส
โดย
บาลำโบเด้อตัวนี้ต่อไปให้ร่ำให้รวย
โดย
ให้ยืนให้ยาว
โดย
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี นอนให้ได้เงินหมื่น
อ่า
ตื่นให้ได้เงินแสนสาธุ
โดยโดยโดย
เออ
อืม
เอาล่ะจ้ะเออ
เพราะว่าเห็นเพิ่นแม่ลำโบก็ลำบากพี่น้องอะเนาะ
จ้ะเออ
ก็เลยฝากไว้นำเบาแหล่เพิ่นโทรบอกเบาแหล่เด้อ
โดย
เมื่อแล้วบ่กลับบ้านแล้วบ่
อ่า อ่า
โอ้ยกลับปากันแล้วบัดนี้
นั่นล่ะ จ้ะ เออ เออ เออ
อืมกลับปากันแล้วมีแต่คนกลับปากันแล้วบัดนี้
อืม
อืมเฮาก็จักมื้อใดละพี่น้องฟังเบิ่งเนาะ ผลกวดผลกวดเลือดของเช้าน่ะยังบ่ออกเนาะยังบ่ไปกวดเนาะ
โดย โดย
จักหน่อย
โดย
ช่วงแลงๆพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะผลกวดเลือดออกอืม
นั่นล่ะเออ
ไปย่างไปย่างเออเอาให้น้องซื้อนะให้น้องซื้อ
นะเอออะนั่นแหละอะ
อืม
ฮะเออ
แล้วแม่นางน้อยแม่เจ้าเพิ่นคาเวียกบ่เออเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยัง
เวียดสวนมันต้น
อ๋อสวนมันต้นเนาะอืม
นั่นล่ะ
ก็เลยให้ลูกสาวมาแทนเนาะ
อะ
เคยมาเทื่อแล้วสวรรค์น่ะ
เอ้ย
หลาย
หลายเทื่อแล้ว
แม่จานเจ้า
เออ มาหยังมาเฮ็ดเวียกบ่
อาจารย์
ต่อมาเฮือนพี่น้อง
เจ้านะ
เฮือนพี่น้อง
เจ้า
อ๋อเฮือนพี่น้องแถวแถวตลาดนี่บ่
แม่น
อืม
บ้านโพไซ
อืมอืม
อืมหน่วยอย่าข้าข้าข้าบอกเออเอออันแล้วป้อนข้าวอิ่มแล้วพอเดียวเฮาเฮาอยู่นอกอยู่นอกเฮามาเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละ
อืม อืม
อ่าคันมาห้องไป
อืม
หนักเลยแรกๆละถ้าเบาเลยถ้าหนักนี่แหละหนักเลย
อืมอืมอืม
อืมอ่าละอ่าข้าข้าข้าละข้าข้าเลยเออเจอเอาอันอ่าข้าเลยข้าเลยอืม
หาเราไอ้ก่อนหาเราไอ้ก่อนสำลักน้ำ
อืม นะอ่าข้าเอออมเลยลื่นเลยลื่นเลยลื่นเนี่ยเลยเออเจอเนี่ยเนี่ยมัมนั่งไว้ใช่อ่าอ่า
เมียเหรอ
อืมไป
เป็นยังเจ็บบ่หึ
ขี้
ถ่ายบ่
ทายแล้วเออ
อืม
ทายแล้ว
กินแล้วก็ถ่ายแล้วเนาะ
เดี๋ยวกินแล้วทายแบบนี้แหละคู่มือ
อืม
กินแล้วทายกินแล้วทายเพิ่งผ่อนมีแต่ทิมนั่นแหละเพิ่งผ่อน
อืมยังจักอันยังหลายบ่แม่นเพิ่นเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่
หาเพิ่งผ่อนไหม เออยังยังห้า
อืมเดี๋ยวซื้อมาให้ถุงหนึ่งมื้อนี้
เลย
สองมื้อถุงหนึ่งพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็
นะ
เพราะว่าเพิ่นถ่ายดุสามมื้อสามเทื่อถ่ายเนาะสาม
ชีเธอถ่าย
สี่เทื่อเปลี่ยน
ชีเธอชีเธอเปลี่ยน
อืม
ประมาณอ่าสามโมงก็สามตอนแรกอีกทีเดียว
อืม
กลางคืนมอแล้วกลางคืนน่ะประมาณแต่เช้าอีกทีเดียวอีก
อืม
โอ้ยจนเลือกเป็นพอดมัน
เอายังให้เพิ่นถ่ายแล้ว
มีแต่ทิมีแต่ทิมนี่แหละทิมใช้ทุกอย่างทิมอยู่อยู่ขขยะ
อืมอืม
ได้ชงเชื่อละระบบตบเอาเหนียว
อืมอืมอืม
บ่ได้ใช้แล้วชงใช้แต่เพียงพอนเอา
อืมอืม
เบิ่งแรกๆเบิ่งนี่
อืม
เอาถ่ายก่อนถ่ายถ่ายแล้วก่อน
อืมให้เราถ่ายก่อน
เดินถ่าย
สุดแล้วบ่สุดแล้วบ่
ชุดจ้าชุดจ้าชุดจ้าแม่นอืม
ยังบ่สุดบ่จัก
นายทำแจกไงทำทำทำบาง
นะฮะ
กินอะไรเอาเลย
เอามีตำบักหุ่งมีปิ้ง
เลย จริง
เนาะมีหน่อไม้บ่
เลย
อ๋อ
ไม่ต้มมามาแต่บ้านบ่
มาแต่บ้าน
โอ
อืม้
น่าคง
เอากินกินกิน
ที่เลยนะ
น้องนางน้อยได้กินข้าวมาในตะบานยัง <laughs> มากินอยู่พี่เนาะ
โดย
อืมเดินทางมาก็สี่ห้าชั่วโมงพี่น้องเอ้ยใครอยู่หรอกน้องเพิ่นเคยไปเคยมาอยู่สะหวันนะเขตเนาะอืม
นี่ละ
อืมมีหมู่กินข้าวกินน้ำเด้แลมโบ้บาดนี้เนาะ
เลย
กี่กิน
ม่วนแล้วคล้ายๆนะ
กิ อ่าตะกี้กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้กินผู้เดียว
อ่า
อ่าน้ำปลาปลาโทษเดี๋ยวนี้ว่า
เฮ้ย
เขาปลาบกล้ายืมเขาโอ้ยว่ายอมละว่า
อืม
เลย
เอาเอาให้ทั้งน้องเลย
ปลาเอา เงินผู้เบาจันน่ะให้ปลาสี่แสนนั่นให้จ้างเอ่อเอื้อยปลางองนี่กับ
อืม
นางน้อยนี่ลงอยู่พี่สามแสน
อืม
เลยปลาโทรมาเดี๋ยวนี้
เออไปยืมเขาบ่บ่กล้าทบบ่กล้ายืมบ่
โดยประกล้ายืม
อืม
ปลาบกล้า
ไม่สบาย
ปลาโทรมาโดยนี่ไงมากิน
อืม
มาข้าวนำกันเลย
อ่ากินกินกิน
กินข้าวนำกันได้
ได้ได้
มากินข้าวมา
กิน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 โลดกินโลด
แม่แม่กินเลยเฮาซุมเฮาอิ่มแล้ว
อืม
อ่าเอารถน้องอ่ายับไปยับไป
เอาใช่ละฮะเยอะ
กินข้าวแซ่บเนาะระเบิดเพิ่น
แต่เช้านี่กินเลยนึงชื่อ
อืม
คันหมอให้ไปแต่เช้า ประมาณแปดโมงไปเอายาเด้อ
อืม
เอามาเอายาเบอร์เจ็ดแล้วขึ้นชั้นเชิงชั้นสองอีกอุ้ย
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงสองเถื่อ
อืมแต่ว่าเลือดนี่ยังบ่ได้กวดคืนเนาะ
เลย
หลังจากเราใส่ถุงที่สามยังบ่ได้กวดคืนพี่น้องเอ้ย
เลย
จักหน่อยเนาะจักหน่อยช่วงแลงน่ะเจ้าไปถามหมอเพิ่นเด้อ
เลย
เลือดหลอดนี้เนี่ยเอาขึ้นไปกวดเลยบ่ซี้เด้อ
เลย
อืมถ้าเอาขึ้นไปกวดแล้วเจ้าก็ท่าเอาเนาะอยากรู้ว่าผลเกิดเลือดออกมาแล้วสิได้เท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามันโอเคเนาะหรือว่ามันอ่าปกติคือคนเราล่ะเราเราเราก็สิได้พากลับแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุงอะอยู่เฮือน
เมื่อบำรุงเนาะกินอาหารหยังอยู่เรือนเอาเนาะ
เลย
อ่าเพราะว่าเรามานี่ก็เพื่อมาเติมเลือดให้เลาซี้พี่น้องเอ้ยเนาะพวกส่วนเรื่องแข้งขานี่ก็ให้พี่ให้น้องหั้นแหละ
เลย
อ่าช่วยพากันเบิ่งบำบัดเนาะ
เลย เลย
กายภาพให้เลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเลาบ่ได้ย่างมาหลายปีแล้วเราต้องใช้เวลาทางแพทย์หมอเพิ่นก็แนะนำแนวนั้นอืม
นี่นะความหมดความสามารถแล้ว
อืม
หมดความสามารถแล้วทำไมจะดึงถอยถอยก็ดึงถอย
อืม ข้อยก็บ่ไหวบ่ข้อยออกฮอกอยู่
เอาไงเมื่อคืนนี้นอนนี่
นอนกงไม้นี่
โดยอิงกงไม้คนมาห้องลุก
อืม
นอนนี่แหละอิงเนี่ยบริก็อิงเนี่ยหาข้าวนอนอยู่อยู่พุ่นนะ
อืม
มีแต่ข้าวพอง
เด้เอาสาดผูนอนพุ่นเขา
โดย
เปลี่ยนกัน
น้องน้อยน้องอันนั้น
เนาะ
เปลี่ยนกันนอน เพราะว่าสามคนน่ะเด้เปลี่ยนกันเฝ้ากันนอนไม่ใช่อ่า
โอ้แจวฮะโอ้เป็นแจวลงแจว
มักแท้ได้เจียวเด้หมู่
อ่าลืม เจ้าก็เคยไปบ่เฮือนแม่น้องวินี่เคยอยู่เนาะ
โดย
เคยเห็นอยู่เนาะเคยเห็นเลาอยู่พี่น้องแต่บ่จื่อเลาอืมเป็นไดปลางองแซ่บบ่
ครับ
แซ่บ
เมารถนะ
เคยมาสวรรค์จักเทื่อล่ะ
มื้อนี้
อ๋อดีใจบ่ได้มาสวรรค์
นี่นี่ยังน้อยยังพาน้องเพิ่นลงไปพู้นย่างดินหิมคลองพุ่นนี่เห็นหมอพังไทยได้อยู่หั่นน่ะ
อา อืมบัดยามแม่น้องวิเพิ่นพักผ่อนเพิ่นนอนแล้วก็พากันไปย่างเบิ่งแคมของ
อืมนี่ให้น้องเพิ่นพาย่าง
อ่า น้องนางน้อยเคยย่างบ่แคมของ เคยอยู่เนาะอืมพาเพิ่นเปลี่ยนกันพาไปย่างผู้หนึ่งเฝ้าผู้หนึ่งสองคนไป
โดย
อืมจริง
ตกไปตอนนี้ตอนแรกข้อยไปกับหมู่ข้อย
อืม
นะพาไปไปตอนนี้
แดงพุ่นเน็ตอ่อน
แม่นช่วงแลงดีแต่มาบ่ทันบ่ถึงมื้อช่วงเรือเนาะวานนี่เนาะ
โอ้เมื่อวานนี้นำโบอยากอยากไปนำ
โดย สิมามื้อวานก็บ่มีรถ
อา
อยากเบิ่งนำบ่มีไปเบิ่งแม่วิโอ้ยมีแต่เบิ่งหันอันนี้นะเบิ่งหา
เออซ่อมมึงอยู่นี่บ่
เออช่องอยู่นี่อ่ะโอ้ย
ของอยู่ภาคหัวนี้
เออ
มันมีหัวกั้นอยู่
เออ
อืม
แต่ว่าแล้วรอรีบรอรีบรออยู่ห้องหมอนี่แหละช่องเอา
อืมเรียบร้อย อาเมื่อวานเพิ่นช่วงเรือเด้พี่น้องเอ้ยมื้อสุดท้าย
หลายเลยคนนะ
อืม
บูรถแช่ๆอยู่รถนะ
อืมบัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิมีข้าวกินบัดไปยืมก็บ่ได้ฮอดนำบ่
พังเมียโทรเลยนะ
อืม
เมื่อเช้านี่กับเมียโทรว่ากันว่าอยู่ห้องนี่ขอนำอายนำน้องเลยให้เจ้าเมื่อเมื่อ เมื่อมามาเฮ็ดเวียกซื้อข้าวกินก่อนลงมา
อืม
เมียบอกเขาว่าอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าเอามาเบิ่งอาทิตย์นี้ก่อนเขา
แม่บอกนะ อืม
เมียโทรมา ว่ายังยังถามบาบุญก่อน
อืม โอเค เดี๋ยว
โดย
มื้อเช้านี่ก็ได้เด้200,000เนาะลองซื้อก่อน
โดย โดย
เด้อ
โดย
อ่าข้อยให้ไว้ไปละ200,000มื้อเช้านี่ให้เราเอาเงินตัวนั้นไปซื้อข้าวกินก่อนเด้อ
โดย โดย
200,000นี่สองมื้อได้อยู่ติเนาะ
ได้
อืม
ได้สองมือ
ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนั่นแหละฟังเบิ่งคันผลกวดเลือดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันขึ้นโอเคก็สิได้พากันกลับเนาะ
โดย
เมื่อหากันมาบำรุงหยังอยู่เรือนอยู่ชานเอา
โดย
เพราะเราใส่สามถุงแล้วเด้อพี่น้องเป็นสี่
มาเบิ่งแลงนี้
อ่า
คันว่าสิได้ใช้อีกคันบ่ได้ใช้ก็เบิ่งเลือดมันขึ้นแล้วก็สิได้พา
อืม แม่นพาเรากลับ
พาเมือก่อน
เพราะว่าบางเทื่อแพทย์หมอเขาก็บอกว่าบางเทื่ออาจสิบ่ฮอดกำหนดห้าถุงหรือว่าสี่ถุงเรื่องว่ามันขึ้นกับร่างกายเราผลิตเลือดเองเด้เนาะ
เนาะ
หาเลือดมันก็มันมีตัวนี่แล้วก็ไปหล่อเลี้ยง
จะไปซื้อมีดน้อยเด้อ
ในร่างกาย
เลย
มีดน้อยมาผ่าหมักแตงโมให้เรากิน
อ่า
อืม
ให้หมักไหม้นะให้เรากินหลายๆหมักไหม้
เลย
เพิ่มเพิ่มเลือด
เลยย้อนปลายluฮะ
โมหมักแตงโมหมัก
ว่าจังอะจง
อืม
บำรุงเอานม
บำรุงเอาอยู่เรือน
ไข่ ในช่วงต้น
อืม
นี่เด้พี่น้องคือน้องงามเด้
แม่น
น้องงามก็สิจ้อยไปนี่แหละ
บ่
น้องน้ำ
น้องน้ำ
อืมน้องน้ำกับน้องงาม
บ่แม่นน้องน้ำ
น้องน้ำน้องน้ำอยู่บ้านอะไร
น้องน้ำ
แก้ไขอะไรแข็งๆอะไรเนาะอะไร
อะไรน้อย
แม่น
อา
บ่ฮู้
น้องน้ำจะจ้อย
รู้จักแต่น้องชายนะ
แบบนี้แหละนี่
เคยเจอ
จ้อยแบบแบบนี้แหละ
เคยพ่อแหละน้องชาย
ก็แล้วใส่เลือดใส่ยางให้เราแล้วก็ปวดดีขึ้นเลย
อืม
ซุมื้อนี้ก็แข็งแรง
อืม
เออ
สุขภาพเราดีเนาะ
อืม
นี่ก็ลองเบิ่ง
คือลำโบนี่แหละมื้อเดียวชื่อไปเฮ็ดเวียกเลย
กินยามื้อเดียวไปเฮ็ดเวียกเลยเนาะ
ไป เลยบะบาบุญพาไป
แข็งแรงไวเอาเบิ่งผลกวดมื้อแลงเนาะถ้าว่าผลกวดมื้อแลงมาเลือด ปกติก็สิได้บอกแพทย์หมอเพิ่นเนาะกลับบ้านเนาะ
เลย
อา ส่วนเรื่องขานี่ ต้องให้ทางเจ้าแหน่เด้อป้างองเด้อทางพรลำโบ้เด้อ
เลย
อืมช่วยกันนั่นแหละ
เลย
เนาะช่วยเลาอืมเบิ่งแข้งขาแบบบ่บ่นวดก็ได้เฮ็ดแบบออกกำลังกายยามมื้อเช้า
จะบัน
รถเข็นยังติรถเข็น
ต้นเด็บดิจ้าเราเทมยัง
เอาเราโย่รถเข็นดิน
อ่า
ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าก็ให้แลมโบ้เลาโจมบ่ได้ก็ให้แลมโบ้โจมเนาะ
โดยจมลงอะหาปลานั่นอยู่
อา
อืมมันเธอไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดข้าว
อืม
มันเธอบ่ได้อยู่แล้วลำบ่
อืม
มีแต่ไปตลอดเลย
อ่าโจมให้เลานั่งนอนบัดนี้ฝนบ่ตกก็นอนอยู่ร่มก็ได้ติบัดนี้เนาะ
เออ โดยเฮา
บ่ต้องเอาขึ้นเทิงก็อย่า
เฮาปัดเตียงแล้วอยู่อยู่หลุม
อืมๆ กินบ่ได้น้องนาง
อิ่มแล้ว
กินได้
เออเป็นผู้สาวบ่กินหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่น้อง
บ่
เป็นคนเป็นผู้สาวนี่กินข้าวบ่หลายเนาะ
โดย
<laughs> เป็นหยังย้านตุ้ยบ่ลูกกกบ่นี่
บ่
ติดกลาง
อยู่กลาง
อืม
มีมีเอื้อยมีอ้ายอีกบ่
มีแต่เอื้อย
เออ
เออไม่อ่าน
อืม
เอื้อยเอาผัวแล้วบ่
ยัง
อืม
ส่ำเจ้านี่บ่
ใหญ่กว่า
อยู่บ้านเดียวกันน่ะบ่
โดย
สนครัวฝากมาพี่บ่มาทางเซโปนพี่บ่
โดย โดย
อืม
ลานนะ
ก็เห็นแต่น้องวิบอกแหละบ่เคยบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะไปเรือนป้าไปอยู่เรือนป้าไปนอนเรือนป้า แต่บ่เคยไปหาน้องเพิ่นอยู่หั้นจักเทื่อหั้นนะ
ครับ
มีแต่ว่าได้ได้แต่สงสัยซื่อเลาอยู่แบบใดเดเรือนป้าเลาอยู่จั่งใดเดหั้นนะ
อิหยัง
น้องวิ
อืม
บอกบอกลำบอกว่าเป็นแม่คอยมัก เมื่อเฮือนคอยไปอยู่แล้วเฮือนป่าอยู่นำแม่อีกหาว่าเออ
อยู่ไส
อืม
ดีแล้ว
กลับมาอยู่แม่
อืมอืมอยู่นำแม่อีก
มาหานี่แหละ
อืม
เออเบิ่งมา
เราเบิ่งแม่แล้วเฮ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ด
บอกลำ เลย
เรือนน่ะเฮ็ดให้น้องวิได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เลย
เนาะน้องวิกับแม่
มึงอยู่เรือนไผ
กับป้านี้ อยู่กันสามคน
อืม
ป้างอง
บ่
เราได้ลูกได้ผัวก็ไปอยู่นำลูกนำผัวป้า
อืม
อยู่เรือนไผโดย
งองเด้อ
ให้
แม่
อยู่อยู่อยู่นำผู้บ่าวติเมื่อบ้านเมื่อกี้เนาะแม่นบ่
พวก
บ้านใด
อยู่นำอยู่นำผู้บ่าวอยู่บ่
บ่มี
อืมผัวนำตลอดเนาะ
มาแคมป์ของเลยตอนแลงไป
หมอรายงานมาบ่แฮงหมอเชฟปูนเพิ่นว่ามีผู้เตี้ย
มื้อใด
มาหาป้างองคุมื้อคุมื้อว่าซั่น
พอดีเลยตอนแลง
อืม
แม่นบ่
อืม
กูว่าสิกลับมื้ออือ
อืม
มีแต่คนเฒ่านั่นแหละ
อืมเอามีแต่พากันกินเช้านี่เด้อบุญก็สิไปหาซื้อยากินก่อนพี่น้องเอ้ยไอออกออกอยู่ยังบ่ได้ซื้อยากินอยู่เนาะอ่าไปหาซื้อก่อนซื้อยา
เลย เออ
โอเค
กินก่อนจักหน่อยสิ
มึงมานำไผ
คนเบิ่งสิหนักกว่าคนเป็นอีกแฮงอีกเนาะ
เลย
อ่าเอากินข้าวกินน้ำซะเดี๋ยวจั่งพบพ้อกันตอนแลงๆเนาะ
มึงนำบ่
เลย
อ่าสิมาเบิ่งผลกดเลือดที่ว่าจั่งใดเนาะ
เลย
อ่าสบายดีป่าลุงแหน่สบายดีสบายดีป้างอง
สบายดี โอ้
สวัสดี
สบายดีน้องนาง
สวัสดี
โอ้ โดยไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิร่ำลา
เบิ่งเขาแชตหามึงเด้อ
ลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงหลายๆท่านที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางแม่น้องวิเพิ่นเนาะทางวุฒิเองก็สิได้เบิ่งผลกวดเลือดอีกเทื่อหนึ่งเนาะถ้าว่า โอเคปกติเนาะก็สิได้พาแม่น้องวิกลับ เพราะว่ามาอยู่นี่ก็โอ้สี่มื้อพี่น้องเนาะห้ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็บ่ไหวทั้งคนเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพี่น้องเราก็คือแลมโบ้ก็บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะต้องไปหาเวียกงานทำบ่ว่าไผพี่น้องเนาะทางบ้านเพิ่นก็ต้องดิ้นรนหาเงินพี่น้องเพอมาหาก็บ่มีเงินบ่มีข้าวกินหั้นนะพี่น้องเนาะก็ต้องให้เราเบิ่งเองนำแหน่อยู่เรือนอยู่ชานพู้นแหละเนาะ อ่ะโอเคสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้ออยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ย。